นะเห็นหรือยังครับโดยเฉพาะไอ้อ่า <laughs> โอ้โหเจตควายมึงนี่ควายจริงๆนะเจตนะหลอนครับไอ้นี่เหมือนหลอนยาครับนะมาพูดเรื่องประชาธิปไตยเรื่องแคนดิเดตเนี่ยครับนะไอ้นี่เหมือนหลอนยาครับ นะไอ้เจตโอ้โหครับเอาไม่อยู่เลยครับผมเห็นแล้วผมสงสารครับ สงสารลูกเมียพ่อแม่มันครับทำไมมันมันมันถึงได้หลุดขนาดนั้นครับถ้าคนไม่เมาอะไรสักอย่างครับมันมันพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกมาเถียงกับ จรุจรนสายแสงครับนะ <laughs> บอกว่าสองคำก็บอกว่าไม่ฟังเสียงประชาชนรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหารนะครับนะกล่าวหาว่านะครับนะกล่าวหาว่าท่านเจริญสายแสงเลยถ้าอย่างนั้นก็ยกเลิกไปเลยว่ารัฐธรรมนูญตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้านะครับก็มาจาก พญาพหลเนี่ยครับนั่นก็เป็นตามรัฐประหารมาเหมือนกันนะยกเลิกไปเลยครับไอ้ควายครับนะ <laughs> เห็นหรือยังครับท่านท่านผู้ชมนะแต่นี่มันยุคไหนล่ะครับนั่นคือสองสี่เจ็ดห้าครับนะเปลี่ยนแปลงจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยครับถ้าไม่ดีจริงครับกูถามหน่อยเจต ไอ้เจตนะไอ้ปัญญาอ่อนเจตไอ้ควายเจต <laughs> ถ้าไม่ดีจริงครับ นะ ถ้าเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นสองสี่เจ็ดห้านะไม่ดีจริงครับ แล้วมึงเขียนไว้ทำพ่อมึงเหรอครับ นะมึงเขียนไว้ทำพ่อมึงเหรอมาตราสองประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย เห็นหรือยังครับมึงเขียนไว้ทำพ่อมึงเหรอครับมึงก็เป็นนะครับคณะกรรมการร่างมึงก็อยู่กับประยุทธ์ประวิตรมาตลอดเลยนะมึงเขียนไว้ทำพ่อมึงเหรอครับ นะมึงทำไมไม่ไม่ไม่เอาระบอบนะครับอื่นมาใส่ล่ะนะประเทศไทยมาตราสองครับระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ มาตราหนึ่งประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ครับ นะแล้วมึงเขียนไว้ทำพ่อมึงทำไมถ้างั้น นะมึงทำไมไม่ใช้เขียนเป็นระบอบอื่นเลยนะมึงเขียนประชาธิปไตยทำไมครับ นะเขียนเขียนไว้ทำไมแต่ประชาธิปไตยแบบมึงนี่ มันประชาธิปไตยแบบจอมปลอมไงไม่ให้นะไม่ฟังเสียงประชาชนไง ถ้ามึงฟังเสียงประชาชนแล้วสว สองร้อยคนเนี่ยครับ นะมาจากการคนสี่หมื่นคนเนี่ย นะพ่อมึงไม่สั่งสอนเหรอ นะพ่อมึงไม่สั่งสอนเลยเจเด็กควาย นะ มันต้องมาจากประชาการเลือกตั้งของประชาชนเจ็ดสิบล้านเสียงเหมือนกับรัฐธรรมนูญปีสี่สิบครับสวต้องมาจากการเลือกตั้งเหมือนสสครับ แต่นี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเหมือนสสมึงยังมีอำนาจนะครับ โดยเฉพาะอำนาจของมันเหนือสสได้ยังไงไอ้ไอ้ควายเจตไอ้ควาย <laughs> กูกล้าด่ามึงเต็มปากเลยเว้ยมึงทำให้คนไทยเสียโอกาสคนหนึ่งเพราะมึงไปร่วมนะร่วมเป็นโฆษกหรือว่าเป็นคณะร่างรัฐธรรมนูญกับไอ้มีชัยไงกูก็ด่ามึงได้เต็มปากไงเพราะมึงก็เป็นศัตรูทางประชาธิปไตยอยู่ไงไอ้ควายนะโอ้โหหลอนครับนะนโยบายของพรรคมันพี่น้องครับจะเอาบุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่ถูกกฎหมายครับดูสิครับ นะเอาเอาเอายาบ้าไปด้วยนะเสกูฝากนะ กูฝากนะไอ้เจดนะ <laughs> กูฝากมึงนะไอ้น้องนะเดี๋ยวมึงจะได้เสียงอีกเยอะนะครับเอายาบ้าไปถูกกฎหมายด้วยเว้ยนะ <laughs> เออนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องนะมันต้องเข้าใจมันต้องรู้นะครับว่าการบ้านการเมืองครับนะโดยเฉพาะนโยบายแต่ละพรรคนะครับนะพี่น้องต้องเอานโยบายนะอย่าเงิน เจ็ดพัน บาทเอาเลยครับนะเพราะว่าเงินเบญจมิตรนะครับเงินเบญจมิตรครับนะที่มันอายัดไว้เนี่ยมันเหมือนกับไปหมุนก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็คืนกันครับนะพี่น้องต้องเข้าใจนะเงินเบญจมิตรครับเกือบหมื่นล้านครับ นะตอนนี้ นะที่เอาไปลงในเขตเลือกตั้งนะครับนะทางนู้นก็ นะครับนะตัวย่อด้วยพอพานครับทางใต้นะครับนะก็มีข่าวมีคายครับนะ อ่า <laughs> ชนะชัยชนะเดชเดโชครับชัยชนะเดชเดโชครับก็มีข่าวว่าพัวพันกับยาเสพติดนะครับ นะอ่าเป็นอ่ารองหัวหน้าพรรค พรรคสีน้ำพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละครับนะ แต่ข้อมูลยังไงนะครับตามข่าวนะครับว่าเป็นการพัวพันนามสกุลเดียวกันเขาจับได้ครับ นะเขาจับได้แต่เท็จแต่จริงยังไงก็นะครับนะก็ขอฝากอัปเดตต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับนะเห็นหรือยังครับมันเกี่ยวข้องกับยาทั้งนั้นเลยครับถึงว่ายาบ้ามันปราบไม่ได้สักทีนะครับถึงว่าพวกมันยอมรับทักษิณไม่ได้ครับเพราะว่าทักษิณเนี่ยเอาผลงานไปแลกครับพวกมันต้องเอาเงินครับไปซื้อเสียงครับมันถึงจะได้เข้ามาครับพี่น้อง นะถ้าพวกนี้ไม่ซื้อเสียงประเทศชาติไม่เป็นอย่างนี้ครับเพราะว่ามันถึงลุมกลุ่มกัดลุม นะครับ ลุมทำร้ายทำลายทักษิณครับนะเพราะว่านะครับเพราะว่าพวกนี้ไม่มีมันไม่มีอะไรไปแลกไงครับ นะมันไม่มีอะไรไปแลกเขาแต่ทักษิณเนี่ยครับ นะชินวัตรไม่จำเป็นครับเอาผลงานไปแลกกับคะแนนเสียงแต่พวกมันต้องเอาเงินครับเอาเงินมันต้องรักษาฐานยาบ้าครับยาบ้ากระท่อมกัญชาครับโดยเฉพาะพรรคไอ้นะครับอนุทินเนี่ยครับ มีอะไรพี่น้องครับมีอะไรครับที่จับต้องได้ครับมีอะไรผมถามหน่อยนะครับนะอย่าลืมนะครับนะพวกที่เนรคุณทั้งหลายเนี่ยครับ นะบาปกรรมนะเว้ย <laughs> ใช้สามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่ไปเลือกพรรคอื่นครับมาทำร้ายพวกกูอีกครับมาทำร้ายพรรคเพื่อไทยอีกทั้งๆที่เขามีบุญคุณกับประเทศชาตินะครับนะโดยเฉพาะเอาเงินภาษีพี่น้องเขาไปเกลี่ยเงินภาษีพี่น้องประชาชนไปให้หมู่บ้านละล้านมึงไม่เอาเลยครับ นะมึงไม่เอาอย่างนั้นมึงจะเอาอะไรล่ะครับกูถามหน่อยหมู่บ้านละหนึ่งล้านครับ เกลี่ยเอาเงินภาษีนะครับมาใส่นะครับ นโยบายสาธารณะครับ นะนโยบายสาธารณะสามสิบบาทรักษาทุกนั่นคือนโยบายสาธารณะคนพวกมึงรู้มึงพวกมึงเลือกเนี่ยมึงรู้ไหมที่ไปเลือกพรรคอื่นกูถามหน่อยมึงรู้ไหมครับว่านั่นเป็นเป็นนโยบายสาธารณะนโยบายสาธารณะมันก็ต้องผู้นำของเรานะเข้าไปจัดแจงเข้าไปต่อสู้เอาครับนะโดยเฉพาะท่านทักษิณเห็นไหมครับทำมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นนะครับหมู่บ้านเอื้ออาทรหนึ่งนะที่พี่น้องได้อยู่บ้านถูกๆเมื่อก่อนบ้านจัดสรรพี่น้องโอ้ยนะครับมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ นะครับผ่อนดาวดาวผ่อนผ่อนดาวอยู่นั่นแหละครับมีแต่เสาโดเดครับ นะผ่อนแล้วนะโฆษณาเงียบก็ <laughs> ไปสร้างที่อื่นอีกครับมีแต่เสาครับแต่ถ้าเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรของพลโทดรทักษิณนะครับเข้าอยู่ได้เลยครับนะแต่มันน่าเสียดายครับนะถ้าเป็นรัฐบาลต่อเนื่องประเทศไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับเหมือนกับนโยบายของท่านยิ่งลักษณ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องจำนำข้าวครับเป็นเรื่องเป็นผลประโยชน์กับพี่น้องคนไทยอย่างมากครับนะสามารถที่จะเอาข้าวจำนวนนั้นครับ เราไม่ได้เอาซื้อมาเพื่อขายอย่างเดียวซื้อมาเลี้ยงคนในประเทศก็ได้ครับเพราะว่าเวลาเกิดสถานการณ์นะครับภัยแล้งน้ำท่วมใหญ่นะครับเกิดอุทกภัยอย่างร้ายแรงอย่างนี้เราก็มีข้าวของรัฐบาลเลี้ยงคนในประเทศนะครับเพราะว่าเหมือนกับยิ่งลักษณ์เนี่ยเอาข้าวมานะครับมารวมกันหมดในประเทศนี้เขาจะจัดสรรปันส่วนนะครับแบบแลกเปลี่ยนสินค้าครับนะ barter trade เอาไปแลกรถถังเอาไปแลก เอฟ สิบหก ฟิกเฟนได้หมดนะครับนะนั่นคือคนที่เขามีวิสัยทัศน์เนี่ยเขาเขาทำแบบนั้นครับพี่น้องนะครับนะนี่ก็อยากจะฝากนะครับวันที่แปดนะครับ นะเอาไหมล่ะครับเป็นหนี้เป็นหนี้สองแสนจ่ายสองหมื่นครับ นะนี่คือนโยบาย นะนี่คือนโยบายครับแต่ต้องดูนะครับว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะครับมันเขียนแบบแบบหมาหมาครับหมาซีแม่มึง ตอนนี้มี เอ ไอ ครับประเทศเราจะล้าหลังนะครับมันทำเหนือที่มันเขียนไว้ไม่ได้ครับมี เอ ไอ ครับโลกมันเปลี่ยนแปลงอย่างการท่องเที่ยวมันก็เป็นรูปแบบใหม่นะครับประเทศนั้นต้องมีคาสิโนนะครับต้องมี Entertainment Complex นะครับการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่เมื่อก่อนเขาจะมาเที่ยวเหมือนกับนะครับมาชมน้ำชมทะเลซัมหาดชายหรือว่าเขาทุกนั้นนะเขาไม่มาหรอกครับมันต้องมีแหล่งศูนย์บันเทิงครบวงจรนะครับก็ดูสิครับมันอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ยี่สิบปีไหมครับเพราะว่าคนพวกนี้มันกลัวไงครับ พวกหมาซี่แม่มันกลัวมันฆ่าประชาชนร้อยศพบาดเจ็บ สองพัน พี่น้องนะมันก็เลยบรรดาการใดๆในสองเจ็ดเก้าของมันนะครับนะเห็นหรือยังครับมันฆ่านะมันก็เลยเอาคุมกฎหมายรัฐธรรมนูญเน่ครับจนกว่ามันจะตายครับนะไอ้สามปอจนกว่ามันมันหลอนไงครับมันหลอน นะเพราะว่าหนึ่งเอ่อสองเจ็ดเก้าครับ นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับอย่างนะครับสวครับ นะแทรกแซงสวครับ นะ โอ้ครับศาลรัฐธรรมนูญควายพวกมึงควายนะกูบอกว่ามึงควายนะมึงไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยครับ นะมึงไปรับได้ยังไงล่ะครับ นะ มาตราหนึ่ง แปด ห้าครับพี่น้องสสสวจะใช้สถานะตัวเองครับไปเรียกร้องเพื่อตัวเองไม่ได้ นะเห็นหรือยังครับ นะแทนที่มึงจะช่วยนะครับภูมิธรรมกับ นะ <laughs> ภูมิธรรมกับทวีสอดส่องจับโจรนะไอ้ศาลไอ้หัวควาย นะแทนที่มึงจะช่วยช่วยนะครับ รัฐบาลฝ่ายบริหารก็จับโจรนะแต่มึงเนี่ยช่วยพวกโจรสวครับไปจับ นะครับ <laughs> เออไปจับนะครับนะได้ยังไงครับพี่น้องครับ นะมึงช่วยโจรไปจับเจ้าหน้าที่ครับ เพราะว่านะครับภูมิธรรมกับนะภูมิธรรมกับ ทวีสอดส่องนะ นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ครับจะจับ นะครับจับโจร จับโจรหัวสวไงครับอ้างยี่ซ่องโจรพวกเงินพี่น้องรู้ไหม แต่ศาลเหี้ยพวกนี้ครับศาลเหี้ยเลยนะ มึงไปช่วยโจรนะครับโจรสวไปจับ นะครับไปจับตำรวจได้ยังไงหัวควาย นะ มึงไปรับคำร้องได้ยังไงหนึ่งแปดสี่มึงอ่านแตกหรือยังไอ้ควาย กูอ่านกูยังไม่กล้ารับเลยนะครับเพราะว่ามันร้องเรียกร้องเพื่อผลประโยชน์ตัวมันเองเพื่อให้มันพ้นผิด มึงรู้ไหมควาย <laughs> โอ้โหมันยังมีห้าต่อสี่นะครับความซื่อสัตย์จุริตสุจริตนะครับนะโอ้โหครับมันเป็นเรื่องของความรู้สึกทั้งนั้นนะครับไอ้นี่สุจริตหรือไม่สุจริตครับ